นิวลูก
แม่
นี่มิทีนแฟนแม่เขาจะเข้ามาอยู่บ้านเรานะ
สวัสดีครับน้องนิว
จะเรียกน้องทำไมลูกพี่น่ะรุ่นเดียวกันกับเธอ
ว่าไงนะแม่จะเอาผู้ชายที่รุ่นเดียวกับหนูมาเป็นพ่อเลี้ยงหนูเหรอแม่คิดได้ยังไง
แต่มิทีนเขาเป็นคนดีนะลูกอายุเป็นเพียงตัวเลข
เธอคิดจะมาเกาะแม่ฉันใช่ไหมออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะฉันไม่ยอม
นิวหยุด แม่ท้องได้5 เดือนแล้วถ้าแกไม่ยอมรับน้องในท้องก็ไม่มีพ่อเหมือนแกนั่นแหละอยากให้มันเป็นแบบนั้นเหรอ
แม่
พี่พรครับถ้าลูกพี่ไม่สบายใจไปอยู่บ้านผมไหม
พี่ให้นิวอยู่คนเดียวไม่ได้หรอกพี่เป็นห่วงลูกอดทนหน่อยนะมิทีน
ครับผมจะอดทนเพื่อลูกของเรา พี่พรครับผมไปทางนอกแป๊บนึงนะ
ค่ะ
ฉันจะต้องตามไปสืบความจริงให้ได้แม่ฉันจะได้ตาสว่างสักที นั่นไงมีแฟนเด็กอยู่แล้วแล้วมาหลอกแม่ฉันจริงๆด้วย
เดี๋ยววันหลังเรานัดเจอกันใหม่นะ
ที่แท้ก็มาหลอกเอาเงินแม่ฉันมาให้นางนี่
เดี๋ยวครับผมซื้อกล้วยกับหมักมอนไข่มาฝากครับเห็นแม่บอกว่า คุณชอบกินหมักมอนไข่กับกล้วยน้ำว้า
อย่ามาทำตัวเป็นพ่อที่ดีอยู่แถวนี้ออกไปอย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่กิน
อะไรกันนะนิว
แม่รู้ไหมว่ามันมีแฟนอยู่แล้วแล้วมันมาหลอกแม่แม่ตาสว่างสักทีเถอะ
อย่ามาพูดแบบนี้นะนิวทำไมทำตัวก้าวร้าวแบบนี้แม่ไม่เคยสอน
พี่พรอย่าว่าลูกเลยครับ
ไม่ต้องมาเป็นคนดีฉันไม่โง่เชื่อเธอหรอกมีแต่แม่ฉันนั่นแหละที่โง่
นิว โอ๊ยปวดท้องโอ๊ยปวดท้อง
พี่พรพี่พร
โอ๊ยปวดท้อง
แม่เก็บเสื้อผ้าทำไมแม่จะไปไหน
นิวบ้านเราโดนยึดแล้วลูก
ว่าไงนะ
นิวรีบไปเก็บเสื้อผ้านิวนะลูกเราต้องย้ายออกจากที่นี่แล้ว
ทำไมบ้านเราถึงโดนยึดเพราะไอ้มิทีนใช่ไหมมันหลอกแม่จนหมดตัวแล้วใช่ไหม
มันไม่เกี่ยวกับมิทีนเลยลูก
ฉันจะคอยดูถ้าแม่ฉันไม่มีอะไรแล้วอ่ะเธอจะยังอยู่กับแม่ฉันไหม
อย่าไปถือสานิวเลยนะบ้านหลังเนี้ยพี่เอาไปเข้าธนาคารตั้งแต่ยังไม่รู้จักกับเธอซะอีกแต่เธอต้องมาโดนลูกพี่ว่าให้แบบนี้
ไม่เป็นไรครับพี่พร
ฮะเราจะต้องมาอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่แล้วลูกเรามาอยู่ที่นี่แหละ
ที่นี่เป็นบ้านญาติผมเขาไปย้ายไปต่างประเทศแล้วอยู่ได้ตามสบายเลยนะครับ
แม่หนูอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกบ้านมันหลังเล็กเกินไปอ่ะ
ก็ดีกว่าไม่มีที่อยู่นะลูกเพราะตอนนี้เราไม่มีที่ไปแล้ว
โอ๊ยทำไมร้อนจังที่นี่มีแอร์ไหมเนี่ย
ที่นี่ไม่มีแอร์หรอกลูก
พี่พรครับผมได้งานทำแล้ว
จริงเหรอเนี่ยได้งานอะไรล่ะ
งานรปภ.ครับเราจะมีเงินเก็บให้ตัวเล็กแล้วนะครับ
เดี๋ยวหนูจะไปหางานทำแล้วก็หาเงินมาดูแลแม่เองส่วนคนอื่นน่ะให้เขาเก็บเงินเดือนไว้เลี้ยงตัวเองให้รอดเถอะ
แม่เห็นร้านขายเสื้อผ้าที่อยู่ตรงโน้นน่ะเขารับสมัครพนักงานนะลูกลองไปสมัครดูไหม
เอามิทีนไปไหนมาเพื่อน
เราจะมาบอกแกว่าถ้าคนชื่อนิวมาสมัครงานแกรับหน่อยนะเพื่อน
เฮ้ยทำไมวะ
เป็นลูกเลี้ยงเราเนี่ยตอนนี้กำลังหางานอยู่
ได้ไม่มีปัญหาเพื่อน
สวัสดีค่ะ มาสมัครงานค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวค่ะ
อ๋อ รับครับ รับครับ มาทำงานพรุ่งนี้เลยนะครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ทำไมร้านนี้รับพนักงานง่ายจัง หรือว่าหน้าตาเราดูมีความสามารถขนาดนั้นเลยเหรอ แม่
เป็นยังไงบ้างลูก
ร้านเสื้อผ้าเขารับหนูเข้าทำงานแล้วนะแม่
จริงเหรอลูก
ยิ้มอะไร ไม่ต้องมายุ่ง ฉันบอกแม่ไม่ได้บอกเธอ
มาดับอะไรตอนนี้เนี่ย แดดก็ร้อน
รถเป็นอะไรครับ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดค่ะ
มาครับเดี๋ยวผมช่วย พี่พรครับ
อ้าวเต๋า
ผมเอารถไปซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณนะเต๋า ถ้าไม่ได้เต๋าแย่เลย เพราะว่าพี่ก็อยู่ตัวคนเดียว
ไม่เป็นไรครับ ผมเต็มใจ นี่ก็จะค่ำแล้ว เข้าบ้านนะครับ เดี๋ยวมันอันตราย
เป็นห่วงพี่เหรอ
ครับ โทรศัพท์ผมเอาไปเช็คให้แล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติ
เกือบ1 ปีแล้วนะที่เธอดูแลพี่ทุกเรื่องเลย คือเราเป็น
เต๋ารอนานไหม
ไม่นานครับ
อะนั่นแม่เธอเหรอ สวัสดีค่ะคุณแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้พี่พร คนรู้จัก อยากได้อะไรเรียกเอาเลยนะครับที่รัก
เอาอันนี้แล้วก็อันนี้
พี่เงินครับ
แฟนคุณน้อง support ดีมากเลยค่ะ ซื้อเครื่องสำอางให้เยอะเลย
คุณพี่เขาก็น่ารักแบบนี้แหละค่ะ
อุ๊ยอิจฉาจังเลย สวยหล่อเหมาะสมกันมาก
กลับมาแล้วเหรอที่รัก
ทำไมถึงไม่เก็บห้อง ห้องรกมากเลย
โอ๊ย อะไรเนี่ย กลับมาก็บ่น พูดดีๆเป็นไหม
แล้วนั่นแต่งหน้าจะไปไหน
จะออกไปเที่ยวกับเพื่อน ขอตังค์หน่อย
ไม่ให้ วันๆมีแต่กินนอนเที่ยว ไม่ทำอะไรสักอย่าง
ฉันเป็นเมียนะ ไม่ใช่แม่บ้าน
เธอก็เกินไป งานก็ไม่ได้ทำ ช่วยทำงานบ้านหน่อยได้ไหม
ฉันไม่ทำ มีปัญหาอะไรไหม อารมณ์เสียเปลี่ยนชุดไปเที่ยวดีกว่า
นิวเร็วๆ เปียกหมดแล้วเนี่ย ฝนก็ตก
แล้วรถไปไหน
โดนยึดไปแล้ว
แล้วทำไมเธอถึงปล่อยให้รถโดนยึด
ก็ดูเธอใช้เงินสิ แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายงวดรถ
ถ้าเธอจะให้ฉันขี่มอไซค์แบบเนี้ย ฉันไม่ขี่หรอก เราเลิกกัน
เออ ไปเลย เลิกก็เลิก เอาพี่พร มาขายเสื้อผ้าตลาดนัดเหรอครับ
เอาเต๋ามาได้ยังไง
เพิ่งเลิกงานครับ ก็เลยมาเดินเล่นตลาดนัด
อุ๊ยฝนจะตกแล้วพี่รีบเก็บของกลับบ้านดีกว่าฝนก็ตกของก็ไม่ได้ขาย
มาครับ ผมเก็บช่วย
อุ๊ย ขอบคุณนะเต๋ามาช่วยพี่ทุกวันเลย
ไม่เป็นไรครับ ผมเต็มใจ อยากมาทุกวันเลย
แล้ววันนี้รีบไปไหนไหมล่ะ อยู่กินข้าวกับพี่ไหม
ไม่รีบครับ แล้วไปกินร้านไหนดีอะ
กินที่บ้านพี่ดีกว่า เดี๋ยวพี่ทำเอง
ได้ครับ พี่พรครับ
เอาเต๋าพี่ล้างจานอยู่นั่งรอแป๊บนึงนะ
สงสัยจะตกหลุมรักคนแก่แล้วเรา พี่พรอยู่คนเดียวไม่คิดจะมีแฟนนะครับ
ก็อยากมีอยู่นะ แต่ว่าพี่แก่แล้วไม่มีใครจริงใจกับพี่หรอก
ก็ผมนี่ไงครับ คิดตังครับเจ๊
สวัสดีจ้ะพ่อหนุ่ม มากับคุณแม่เหรอคะ แล้วแฟนคนที่สาวๆสวยๆคนนั้นไปไหนล่ะ
เออ อันนี้แฟนผมครับ
อ๋อเหรอคะ แฟนสวยนะคะ
เป็นอะไรครับที่รัก
เธออายไหมที่มีแฟนแก่ๆแบบพี่
ทำไมต้องอาย ในวันที่ผมลำบากก็มีแค่พี่ที่อยู่ข้างผม อย่าคิดมากนะครับที่รัก เราสู้มาด้วยกัน มีร้านเป็นของตัวเองแล้วนะ อยู่กับผมตลอดไปนะครับ
สวัสดีค่ะเจ๊ เจ๊รับพนักงานไหมคะ
รับจ้า พอดีเลย
นิว
เต๋า เต๋า เรากลับมาหาเธอแล้วนะ เธอคิดถึงเราไหมเต๋า
ไม่ต้องรับนะครับที่รัก
อย่าบอกนะว่านี่แฟนเธอ เธอหาแฟนได้แค่นี้เหรอ
ก็ดีกว่าเธอแล้วกัน ออกไปเลย ออกไปจากร้านฉัน
เต๋า แม่ หนูอยากได้ลิปสติกสีแดง หนูอยากปากแดง แล้วก็อยากสีส้มก็อยากได้
เอา อยากได้สีแดงสีส้มก็เอามาเลยลูก อ่ะ ใส่ตะกร้าเลย
แล้วก็ซองเขียนคิ้วอายแชโดว์ แม่ ลิปอายซอการหนูอยากได้ หนูอยากได้
เอาเลยลูก จะเอากี่สีก็เอาเร็วๆ เร็วๆ
แม่ บัตรดำหนูอยากได้
จ้าลูก เอามาเลย อยากได้อะไรเอามาเลยลูก
แม่ หนูอยากได้คุชชั่น
จ้าลูก เอามาเลย แม่ค้าคิดเงินเลยจ้า
เอานี้ด้วย
โห ซื้อเยอะจังเลย ใครใช้คะเนี่ย
ของลูกสาวทั้งหมดเลย
ใช้เครื่องสำอางแล้วเหรอคะ ใช้เยอะไม่ดีนะคะ ระวังแพ้นะ
ลูกฉันจะแพ้หรือไม่แพ้มันก็ไม่ใช่เรื่องของเธอ เธอมีหน้าที่ขาย มีหน้าที่คิดเงินก็คิดไป
วาย สมน้ำหน้าโดนแม่ฉันด่า
ให้รู้สมั่ง เอานิว จะไปโรงเรียนแล้วเหรอลูก
ใช่
แม่เห็นมาเอาเครื่องสำอางในร้านไปทุกวัน ใช้หมดแล้วเหรอลูก
ก็ใช้ครั้งสองครั้งเบื่อก็เอาให้เพื่อนไป จะแคร์อะไร แม่เปิดร้านเครื่องสำอางสักอย่าง
พาครูไปหาแม่เธอสิ เอ้านางเด็กคนนี้เนี่ย
เนี่ย ร้านแม่หนู อยากเจอก็เข้าไปสิ
สวัสดีค่ะ ใช่คุณแม่ของนินิวไหมคะ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ลูกสาวของคุณแม่แต่งหน้าไปโรงเรียนทุกวัน แถมยังเอาเครื่องสำอางไปแจกเพื่อนอีก ทำให้เพื่อนไม่มีสมาธิในการเรียน
ก็แค่แต่งหน้าไปโรงเรียน นี่มันยุคไหนสมัยไหนแล้วคุณครู
มันไม่ใช่แค่นั้นนะคะคุณแม่ ครูบอกอะไรสอนอะไรน้องก็ไม่เคยฟัง แถมยังทำกิริยาไม่ดีใส่ครูอีก แล้วคุณแม่ดูกระเป๋าน้องนะ
เอากระเป๋าฉันมานะ
คุณแม่ดูนะคะ มีแต่เครื่องสำอาง ไม่มีอุปกรณ์การเรียนเลย
ครูมีหน้าที่สอนก็สอนไปสิ จะมายุ่งอะไรกับการแต่งหน้าของนักเรียน
ถ้าคุณแม่จะพูดแบบนี้ คุณแม่ก็สอนเองเลยค่ะ ไม่ต้องให้น้องไปโรงเรียน
ได้ ฉันจะให้ลูกฉันย้ายโรงเรียน
กันแดดมีตัวไหนให้ฉันใช้บ้างเนี่ย แจ๊บ
นิว ใช้ให้ประหยัดหน่อยลูก ทุกวันนี้ของก็ไม่ค่อยได้ขาย กำไรก็อยู่กับลูกหมด
แล้วทำไม แม่จะไม่ให้หนูใช้เหรอ ไหนบอกว่าที่เปิดร้านเครื่องสำอางก็เพราะว่าหนูรักสวยรักงาม และทีนี้จะมาห้ามไม่ให้หนูใช้
เปล่าลูก ก็แค่ให้ใช้ประหยัดประหยัดหน่อย
ทำไมต้องประหยัด
เออ ถ้างั้นใช้เลยลูก ใช้เลยลูก หนูอยากได้อะไรก็ใช้ไปเลยลูก แม่ขอโทษนะ
นิวครับ
มิทีน
นั่นใครลูก
แฟนหนูอะแม่ ชื่อมิทีน
แฟน
สวัสดีครับคุณแม่
บีเบส ไปกันเถอะ
ผมไปก่อนนะครับคุณแม่
ไปเถอะ ไม่ต้องไปสนใจ บีเบฟเราขอย้ายไปอยู่บ้านเธอได้ไหมอ่ะ
ทำไมล่ะ
ก็เราเบื่อแม่เราอะเดี๋ยวนี้ชอบบ่นให้เราน่ารำคาญ
นี่ก็เป็นอาทิตย์แล้วที่นิวไม่กลับบ้านไม่รู้ไปอยู่ไหนติดต่อไม่ได้เลย นิวกลับมาแล้วเหรอลูกหนูไปอยู่ไหนมาแม่ตามหาตั้งนานลูก
ไปอยู่บ้านมิทีน
แล้วหนูได้ไปเรียนไหมลูก
ไม่
ทำไมล่ะลูกช่วงนี้สอบไม่ใช่เหรอ
ทำไมหนูจะต้องเรียนทำไมหนูจะต้องสอบไปบีเบฟ
จะหอบของไปไหนลูก
จะไปอยู่บ้านมิทีน
จะไปอยู่กับเขาทำไมลูกทำไมไม่อยู่บ้านเรา
ก็หนูเบื่อเบื่อแม่แม่ชอบบ่นจู้จี้จุกจิกหนูรำคาญ
ไป เสื้อผ้าพร้อมแล้วไป
ไม่ได้นะลูกแม่ไม่ให้ไป
แม่อย่ามาบังคับหนูหนูไม่ชอบ
ไปก่อนนะครับคุณแม่
นิวกลับมาก่อนลูกนิวกลับมาก่อน
นิวบ้านมันรกมากเลยทำไมไม่รู้จักกวาดบ้านน่ะ
มิทีนเธอรู้อะไรไหมตั้งแต่ฉันเกิดน่ะแม่ฉันไม่เคยใช้ฉันทำงานบ้านเลยนะ
เธอก็หัดทำบ้างที
ฉันไม่ทำและอย่ามาบังคับฉันฉันไม่ชอบ
ถ้าไม่ทำก็กลับไปอยู่กับแม่เธอเลย
มิทีนเธอพูดแบบนี้กับฉันเหรอตั้งแต่เล็กจนโตแม่ยังไม่กล้าขึ้นเสียงใส่ฉันแบบนี้เลยนะ
ฉันไม่ใช่แม่เธอจะไปไหนก็ไปเลย
มิทีน
ไปส่งแต่ของไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรทุกวี่ทุกวันฉันไม่มีเงินจ่ายให้เธอแล้ว
ฉันอยากได้อะไรแม่ฉันก็ซื้อให้ทุกอย่างแค่นี้ไม่มีปัญญาจ่ายให้ฉันเหรอ
แม่สวัสดีครับ
เอ้าแล้วนิวล่ะนิวอยู่ไหน
แม่เอาลูกกลับมาเลยงานการก็ไม่ทำขี้เกียจมาก
จะมาว่าลูกฉันแบบนี้นะฉันเลี้ยงมายุงไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอมเอาลูกฉันไปแล้วต้องเลี้ยงดีๆแกน่ะมันไม่มีปัญญาแค่ลูกฉันคนเดียวแกยังเลี้ยงไม่ได้แกน่ะมันไม่คู่ควรกับลูกฉันไอ้ผู้ชายกระจอก
แม่
นิวลูกลูกแม่เป็นยังไงบ้างลูกโอ้ตายแล้วทำไมโทรมแบบนี้ลูก
มิทีนมันใช้หนูกวาดบ้านหนูจะกลับมาอยู่กับแม่
แกใช้ลูกฉันกวาดบ้านแล้วไอ้มิทีนแกไสหัวออกไปจากร้านฉันเลย
เฮ้ยอยู่กันไปเลยสองคนแม่ลูก
ไม่เป็นไรนะลูกอยู่กับแม่นี่แหละไม่ต้องไปสนใจมัน